ครับปลาดาบครับผม นี่ครับปลายุคโควิดครับอยู่สภาพแบบนี้ครับ อมสมิธเลย ผมกำลังปลดมดแดงครับ โอ้ย เอาเจออีดาบอีกแล้ว มดแดงก็เยอะครับ หมดก็กัดปลาก็กัดครับ จงลึกมากครับ ปล่อยนะครับปลาดาบครับผม นี่ครับปลายุคโควิดครับอยู่สภาพแบบนี้ครับ อือหือมิดเลยครับ นี่ครับมียางสีส้มนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับผม ปล่อยนะครับ ซาดิสไต้หวันนะครับเวทสี่สองครับสายเวนเดอร์พีสองครับผม มุดมุดมุด กัดไม่ทันตั้งตัวครับ กัดรถกันวัดได้เลยครับผมมียางครับ เนื้อยางจะเหนียวนุ่มพอดีนะครับผม นี่ครับ สันสวยๆครับ เต็มปากครับมียางสีส้มนะครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ซาดิสไต้หวันนะครับเวทสี่สองครับหานเหมาะเหยื่อยางนะครับผม ส่งเหยื่อได้ไกลได้ดีนะครับผมเวทไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปสายเวนพีสองครับผม สุดยอดครับ วิ่งมาเป็นคลื่นเลยครับ หมายนี้ก็เป็นหมายน้ำปล่อยแล้วนะครับผมน้ำเค็มเข้าถึงครับ ปลากัดค่อนข้างยากครับ มีแต่ลูกปลาเล็กๆครับ มาเป็นสิบรอบครับไม่เคยกัดครับวันนี้ได้ครับ กัดรถคันวัดได้เลยครับผมมียางครับ สีส้มนะครับผม ฝากผลงานด้วยครับ ซาดิสไทวันนะครับเวทสิบสองครับสายวินเดอร์ปีสองครับผม สุดยอดครับ วันจริงๆ กัดแล้วก็ชักเลยครับ ติดดีทุกไซส์นะครับผม เว้นๆครับ ใส่ปลาเค็มครับผมเก็บกักตุนอาหาร มีย่างฝากผลงานมาด้วยครับ ซาดิสไทวันนะครับ สายเว้นปีสอง สุดยอดครับผม